สวัสดีครับมี Luckybear นะครับ เติมเงินถูกต้องร้าน Elastic Shop นะครับ รับเติมทุกเกมในประเทศไทยนะครับ สามารถเข้ามาดูที่แฟนเพจเกมต่างๆได้นะครับ อ่า และนี่คือช่องทางการเติมเงินนะครับ ก็ใน Facebook Elastic Shop ได้นะครับ แล้วก็ทาง ไลน์ อย่าลืมพิมพ์แอดด้วยนะครับ ร้านค้าจดทะเบียนถูกต้องตามกฎหมาย แปด ปี ไม่มีการ refund แต่อย่างใดนะครับ ถูกกว่าเติมเองรวดเร็ว เวลาเติมก็บอกผ่านมาทาง Luckybear ด้วยนะครับ อ่า ขอบคุณมากนะครับ ฮะ สวัสดีครับ มี Luckybear นะครับ วันนี้เราอยู่กันใน Ragnarok idle adventure เจอเจอเจอนะครับ เดี๋ยววันนี้ขออนุญาตรวมทุกโค้ดนะครับ เออ กี่โค้ดวะเนี่ย หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก โค้ดนะครับ ก็เป็นในช่วงโค้ดสงกรานต์ห้า แล้วก็มีส่วนโค้ดของวันนี้ด้วยนะครับ ก็ เอ่อ อันนี้บอกเลยว่าสำหรับผู้เล่นใหม่เนี่ยที่ เอ่อ หลงทางจะมาเล่น เอ้ย ไม่ใช่ จะมาเล่น Ragnarok Idle ตอนนี้ถือว่าเป็นสิทธิ์ที่โชคดีครับ เพราะว่า หก โค้ดเนี่ยได้เยอะมาก ข้อหนึ่ง ข้อสอง ช่วงนี้เขาจะแจกของเยอะ ข้อสามก็คือ นี่ครับ กิจกรรม Check In Hot Summer ฮะ อันนี้ถ้าเกิดเมื่อวานหมีไม่ได้เข้ามา <laughs> ถ้าเกิดสมมุติเราไม่ได้ เราไม่ได้เข้ามาเราต้องเสีย สองร้อย ทองในการจ่ายนะครับ คือตอนนี้ต้องบอกว่าเขาแจกกระจุยเลยครับ โอ้โห มีการ์ด ศูนย์จุดหนึ่ง นะ มอลล็อก นะ หมีลองเปิดซองดิ โอ้โห สมพรปาก สมกับดวงของหมีหมีนะครับ สมมากๆเลยพี่ชาย วันเมื่อวานไม่ได้เล่นนะ เมื่อวานติดงาน ที เอส ครับ ตอนนี้ยังทำไม่เสร็จเลย คืออันนี้มีคนขอด่านอะไรแบบนี้เดี๋ยวรอสักพักนึงนะ ช่วงนี้คือหมีมีงานทำเกมเยอะครับ ตอนนี้มีงานจ้างมี Devil May Cry Devil May Cry เพิ่งทำจบไปเรียบร้อยแล้ว จบด่านจบบอสเนี่ยจบทุกคอนเทนต์แล้ว ต่อไปมี ที เอส เอ็กซ์ นี่เขาก็จ้างครับ จ้างยาวเลยด้วยก็ เดี๋ยวถ้าหมีว่างเดี๋ยวหมีก็กลับมาทำให้ไม่ต้องห่วงนะครับ แต่คือจริงๆมีเห็นมีคนเขาทำเป็นผู้เล่นเหมือนกันเขาก็พยายามทำไกด์ช่วยเหลือผู้เล่นเป็นเรื่องที่ดีนะ อย่าอันนี้บอกเลยว่าไม่ต้องรอหมีครับ ใครตอนนี้ผู้เล่นช่วยเหลือเองได้ช่วยเหลือไปก่อนประมาณนี้นะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ช่วงนี้ดีแน่นอนเพราะว่าอะไรนะครับ เห็นไหมแจกถึง สิบสี่ วันเลยนะโหต้องแบบว่าแจกแบบจุกๆจักๆเลยนะ แบบจุกๆแบบท้องนี่แน่นเฟ้อเลยนะ สิบสี่ วันแจก Kafra ซึ่งถ้าเกิดสมมุติทำมีนะผู้เล่นใหม่ ถ้าเกิดสมมุติได้ Kafra ไป โอ้โห เล่นง่ายเลยนะ ผ่านด่านทุกงานแบบ easy โบเลย เพราะอะไรใช่ไหมครับ อ่า เดี๋ยวเรามาดูในส่วนนี้ มีก็จำไม่ได้แล้วว่ามันทำอะไร หลายเกมมากนะ อ่า skill แรกจะเป็นในส่วน damage ด้วยนะครับ true damage แล้วก็เอ่อใบด้วยนะ แล้วก็ปลดอาวุธด้วยนะครับ ต่อไป skill ที่สองนะครับ สร้าง damage ด้วย แต่ว่ามันจะสร้างเกราะป้องกันให้เราทั้งปาร์ตี้ทำให้ปาร์ตี้เราตายยาก แล้วก็เป็นในส่วน skill ที่สามนะครับ Kafra ที่เต็มไปด้วยความรักทุกครั้งที่จะโจมตีเพื่อนฟูคล้ายๆ เห็นเขาบอกว่ามัน heal เป็น Sanctuary ค่อนข้างดีมาก อันนี้บอกเลยนะ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่มาเล่นช่วงนี้ login สิบสี่ วันให้ Kafra เล่นผ่านด่านแบบง่ายแน่ๆใช้คำว่าแบบง่ายๆเลย แล้วก็ในส่วนการใส่โค้ดหกโค้ดนี้จะช่วยเหลือทำให้เออสายฟรีสายเติมน้อยหรือว่าคนที่เพิ่งมาเล่นใหม่ สามารถมีของเหลือๆนะครับเอาไปเล่น แล้วช่วงนี้อย่างที่บอกก็คือ login สิบสาม วันเนี่ยมันก็จะแจกกล่องแดงด้วยเห็นไหมครับ นั่นแหละ นี่แต่โชคดีก็ได้การ์ดเลยนะนั่นน่ะโอ้โห ศูนย์จุดหนึ่ง จะมีคนได้ไหมครับเนี่ย นั่นแหละมันคือของฟรีครับ มันคือของฟรีนะ ก็ไม่มีนะครับวันนี้ก็คือมาแจกโค้ดนะ แล้วก็มาพูดในส่วนว่า เออ อย่างน้อยเกมนี้มันก็ยังเป็นเกมที่ดีอย่างหนึ่งนะที่มีเห็นก็คือเขามีการอัปเดตแจกโค้ดตลอดเวลา บางทีเขาอาจจะกวนก็ได้เรื่องโค้ดอย่างเช่นแบบมีตัว L สองตัวมาอยู่ข้างๆกัน แต่คือตัวหนึ่งเป็นตัว L ใหญ่ตัวหนึ่งเป็นตัว L เล็กอันนี้หมี พิมพ์แก้แล้วนะครับ เพื่อนๆจะได้ใส่ง่ายๆนะ เพราะว่า <laughs> บาง บางคนไปกดเดาเองอ่ะ เจอตัว L ใหญ่สองตัวไปอ่ะ ปรากฏว่าเป็นตัว L ใหญ่กับ L ใหญ่ โอ้โห เรียบร้อยเลยนะ กดไปสิบนาที อ่า ถ้าเกิดเป็นผู้เล่นใหม่ คืออันอันนี้หมีพูดจริงๆนะ ตอนนี้จะเล่นอาชีพอะไรก็เล่นไปเถอะครับ เราเราอันนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลย แต่อาชีพที่แบกด่านดีที่สุดหมีก็ให้ Ranger นะ Ranger มันแบกด่านง่ายที่สุดแล้ว ส่วนอาชีพอื่นแล้วแต่เพื่อนๆเลย คือมันมาถึงจุดจุดนี้แล้ว มันก็แจกของแจกอะไรให้เยอะอยู่แล้ว เพื่อนๆอยากเล่นอาชีพอะไรก็เล่นไปเถอะครับ แต่อย่าอย่าไปนอกกรอบเกินไปแค่นั้นเอง อย่าไปเล่นอาชีพ พี วี พี แบบกาจะถ่ายด่านยาวๆไปเล่นอาชีพ พี วี พี หมดเลยสี่ตัวโอ้อย่างนี้เล่นยากประมาณนี้นะครับ หรือจะเล่นทีมหมีก็ได้นะ อ่ะ Wizard อ่ะสำสำหรับคนไม่รู้มาเล่น Mage ไปเล่น Wizard ก็ได้ หรือจะไปเล่น Sage ก็ได้ Crusader ก็ควรจะต้องมีนะ อย่างน้อยปาร์ตี้หนึ่งตัวก็ต้องมีนะครับ แล้วก็เป็นในส่วน Sage เอ้ยไม่ใช่ เป็นในส่วน Sage ก็แย่แล้ว เป็นส่วน Ranger นะครับ แล้วก็พระ พระนี่ไงก็ต้องมีทั้ง buff ทั้ง heal ทั้งล้าง buff นะครับ ประมาณนี้นะ หรือว่าจะเป็นในส่วนปาร์ตี้ฮอตฮิตก็คือไม่มี Ranger ก็ได้ครับ เป็นวีคู่ Sage ก็ได้แล้วตอนนี้แล้วแต่เพื่อนๆเลยชอบอะไรก็เล่น หรือจะเล่น Ash ก็ได้เล่น Rogue อู้ตอนนี้ Rogue มาแรงมากนะ คือต้องบอกว่าอาชีพมันไม่มีใครเก่งที่สุดครับ ต้องบอกว่ามันเก่งกันคนละทางอย่าง Rogue นี่ พี วี พี จัดจ้านมากเลยนะ เห็นคนดราม่ากันอยู่ตอนนี้โอ้โห Rogue ตกทีเดียว Crusader ตายเลยอะไรประมาณนี้นะครับ โอ้ Wizard ร้อยเก้าเอ้ยร้อยเจ็ดหรือร้อยเก้าวะมีจำไม่ได้แล้วเออสไปอะไรเนี่ยใช่ไหมยิงทีเดียวหายทั้งปาร์ตี้เลยอะไรประมาณนี้นะครับ เอาเอาเรียกว่าอาชีพมันมีทางมีมีแพ้ทางกันแล้วกัน เอางี้ด้วย อาชีพมันมีเก่งในแต่ละทางไม่เหมือนกัน อ่ะมีพูดอย่างนี้แล้วกันนะครับ ถ้าเป็นผู้เล่นใหม่ก็ลองฟังตรงนี้หมีไปก็ได้หรือว่าลองไปดูคลิปเก่าที่หมีเคยทำก็ได้ครับลองลองลองไปดูตรงนั้นก็ได้นะครับแล้วแต่เพื่อนๆ อ่ะหมีไม่มีอะไรนะครับก็วันนี้ก็มาแจกโค้ดนะครับสำหรับผู้เล่นที่อาจจะพลาดไปในช่วงสงกรานต์แล้วก็ เออผู้เล่นที่อาจจะมาเล่นตอนนี้เพราะว่าแจก Kafra เนี่ยหมีคิดว่าน่าจะมีคนมาเล่นเยอะเลยครับเพราะว่าต้องบอกว่าสมัยก่อน Kafra นี่ตัวนึงเท่าไหร่วะสามพันสี่ร้อยห้าสิบป่ะหรือสามพันห้าร้อยนี่หมีพูดผิดขออภัยแต่ว่าราคาประมาณนี้แหละถือว่าจัดจ้านมากนะราคาแล้วก็สมควรกับเป็นตัว tier S เลยแหละถ้าเกิดถามหมีนะ เอาไว้ใช้งานดีมากครับใช้งานดีเพราะมันทำให้ปาร์ตี้เราตายยากมากนะครับประมาณนี้ อ่ะขอให้คนเล่นเกม Ragnarok idle adventure อย่างมีความสุขนะครับช่วงนี้ยังไม่มีอัปเดตอะไรก็เดี๋ยวถ้ามีอะไรอัปเดตหมีก็มาเล่นเรื่อยๆนะ ก็หมีก็ยังไม่ไปไหนแต่คือหมีก็มีงานทำเกมอื่นหมีก็ต้องไปทำนะครับเดี๋ยวไม่มีข้าวกินนะ <laughs> แต่ว่างานเกมนี้ก็ยังมีอยู่ก็ยังมาทำเรื่อยๆนะครับจนกว่าเออมันจะจากลาโลกนี้กันไปนะครับโหพูดแล้วเศร้านะแต่ยังไม่เศร้านะตอนนี้ Ragnarok Ragnarok Idle ยังมีคนเล่นอยู่นะครับยังมีคนเล่นอยู่นะยังไม่ได้แบบ เอ่อล้างไปเลยสักทีเดียวประมาณนี้นะครับอ่ะแล้วเจอกันนะครับ